วายนิดนึงเวลาของวงในอะไรอย่างเงี้ย
คือเวลาเห็นผู้ชายสองคนถอดเสื้อแล้วก็มองมองตากันอะ
เออ
คือเรา inner ก็คือแบบจะจะ
แล้วแบบว่า
จะตีกัน
แบบจะบวกกัน
จะตีกันแต่เรารู้สึกว่า
เออ
ว้าว
ว้าว
ร้อนแรง
เออ
ถ้าบทมันเป็นยังไงบ้างบอกเขานัวกันหมายถึงว่ามันต้องคุกกันนะ
เข้าใจไหมว่าเวลาแบบว่าหมัดแลกหมัดเหงื่อแลกเหงื่อแล้วมันแบบอะไรเนี่ย
เออ สาววายเหรอ
เขาเป็นแฟนหนูนะในเรื่องอะ
อ๋อ
อ้าวเรายังอยู่ครบทุก อี พี นะ
ครบทุก อี พี เราเป็นตัวเหมือนกล้องวงจรปิด
อ๋อ
ที่เข้าไปไหนแล้วเราจะต้องไปดูสายตาของคุณผู้ชมดูสายตาเราใช่
เออ
ให้น้ำตาลเล่าเรื่องย่อสรุปเส้นเรื่องมันเป็นยังไง
นับแปด
เออตายแล้วตายด้วย
หรอคะ ก็สำหรับเรื่องนับแปดนะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับวงการกีฬามวยไทยนี่แหละค่ะคือเป้าหมายของเราเนี่ยด้วยความที่เราเป็นเจ้าของค่ายเราก็อยากจะมีค่ายมวยแล้วก็อยากให้วงการมวยเนี่ยเป็นกีฬาที่ขาวสะอาดปลอดการพนันเราก็เลยพยายามหานักมวยที่แบบจะมายืนเคียงข้างเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความคิดเดียวกันมีอุดมการณ์เดียวกัน